โหลหนูทำไมซุ่มซ่ามจังอ่ะฮะดูเดือดเดืออ๋อ
เอาเอาเอา ไม่อะไรนะลูก
ไงนี่
ไปลูก
ได้ยินไหม
อ๋อได้ยินได้ยิน
พี่นี่กวนส้น
เอ้ยโอ้ย
เอา หนูพี่ถามตรงได้ไหมหนูพี่ถามตรงเลยนะ
ฮะ
หนูหนูมีผัวหรือยังตอนนี้
ไม่มี แต่พี่อย่าลืมนะพี่ไอ้เพื่อนไอ้คนที่อยู่ในแก๊งพี่ไอ้หัวม่วงๆอ่ะมันสั่งก๋วยเตี๋ยวหนูเมื่อวานอ่ะมันฆ่าหนูอ่ะ
เอาบิดดอกเขาบิดดอก
ใช่มันฆ่าหนู
เฮ้ยหนูใช่ไอ้ด้าแดงไหมเนี่ย
อ้าว
ใช่
นั่นไงอ้าวหนูไม่ใช่จะเข้าแก๊งจะเข้าแก๊งไม่ใช่เหรอ
เจตอเหรอ
อ๋อก็เขาไม่รับหนูนี่
ทำไมไม่รับ
ไม่รู้อ่ะ
บอกพี่มาเดี๋ยวพี่เคลียร์ให้พี่นี่ใหญ่สุดแล้วในแก๊งอะ
ไหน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 ไอ้เชี่ยแก่ทำเนี่ยตีหัวแม่งไปแล้ว
แต่เขาไม่รับหนูตั้งนานแล้วไม่เอา
ทำไมถึงไม่รับขอเหตุผล
ไม่รู้พี่ก็ไปถาม
เพราะว่าหนูสวยเกินไปใช่ไหม
ใช่แล้ว
แล้วหนูเลื้อนนี่จริงหรือเปล่า
ไม่จริง
เออเนาะหนูจะเลื้อนได้ไงออกจะน่ารักขนาดนี้
สรุปหนูโกหกพี่ไหมว่าหนูมีว่าหนูไม่มีผัว
ไอ้เฮียนี่ก็จะถามผัวอย่างเดียวหนูไปเอาเอาผัวมาให้มันจบๆไป
เออ พี่ไปดูพี่ไปดูเมียพี่ก่อนไป
ไม่ไม่ใช่เมียมัน
พี่บอกแล้วพี่น้อง
เออหนูไม่เชื่อสักพี่คนข้างล่างลองเอาบัตรประชาชนมาเปรียบดูดิ
พี่น้องพี่น้องจริงๆมาเปรียบ
พี่เป็นคนไทยหรือเปล่า
ก็ไม่ใช่คนไทย
พี่พี่คนอีสาน
ไหนพี่คนภาคไหนไหนดูหน่อยดิ
พี่คนภาคอีสาน
เฮ้ยทำไมไม่เห็นมีเลย
พี่หล่อไหม
ไม่เห็นรูป
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นใส่กูเนี่ยขึ้นไป
อ้าวมึงก็ลงดิไอ้ลูกพี่อะ
ไม่ใช่ลูกมึง
ไม่เห็นมีรูปเลย
เนี่ยเห็นไหม
ไม่เห็นรูป
มันลูกมันบั๊กมันบั๊ก
พี่ไม่ได้ใส่อ่ะ
อะไรแล้วหนูไปไงอะ
อ๋อเดินสิ อย่า จะทำอะไรจ้าคนสวย
พี่เอาเล่นพี่เอาเล่นพี่เอาเล่น
เอ้า
เฮ้ยเมื่อกี้พี่ชนควายหรือเปล่า
เออพี่ชนใครอะ
พี่ชนควายเมื่อกี้ไง
หมูแดงพี่พี่ชนหมูแดง
ควายหัวแดงแล้วหนูอยู่แก๊งไหนเนี่ย
ไม่มีแก๊ง
ทำไมอ่ะ
ขอเข้าแก๊งได้ไหมล่ะ
ก็มาดิก็มา
เขาไม่รับหนู
เพราะว่าแก๊งมีชื่อไอด้าสองคนหรือเปล่าหนูก็ไปเปลี่ยนชื่อมาเป็นไอบื้อ
หนูเปลี่ยนแล้ว
ไอบื้อไอบ้องไออองไอเอ๋อ
นั่นแหละหนูเปลี่ยนไอเอ๋อ
เอาสักชื่อ เป็นไอเอ๋อใช่ไหม
ใช่
ไหนขอดูบัตรหน่อยถ้าไม่มีรูปไม่เปิดให้ดู
สตาสตา สตา
อ่า
สตาร์เลยลูก
สตาหนึ่ง
แล้วพี่พี่
สตาหนึ่ง
พี่จะรับหนูไหมล่ะ
สตาร์เลยลูกรับรับพี่รับพี่
รักรักครับรักรักครับเขาบอกครับ
อะไร
เขาบอกว่ารักตลอด
รักรักอะไรรักอะไร
เขาบอกว่ารักไหม
รับรับรับ
นู่นเมียเมียพี่เต้นอยู่ตรงนู้น
อ๋อรับรับโอ้โอ้โทษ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 ทีโทษที
มีเมียแล้วก็อยู่ส่วนเมียเนาะก็อย่ามานะก็ไปเคลียร์กับเมียก่อนก่อนที่จะไปจีบตรงจีบ
<laughs> มึงก็มีผัวนะไอ้เหี้ย
บ้าชีดอกมีผัวบ้าเลยล่ะ
อุ้ยเอ้ยพี่งั้นหนูไปแล้ว
เดี๋ยวเขาก็รู้หมดฮะอะไรนะ
ไปไปไหนไม่ไม่ไม่ใช่
ไปไหนพี่ไม่มีผัวมีผัวได้ไงพี่ไม่มีผัวแต่พี่สามารถเป็นผัวให้หนูได้นะ
อันนี้ เอ้ย
อุ้ย
หนูหัวแดงอ่ะหืม
หา
เป็นผัวกับพี่ไหมจ๊ะหืม
บ้าสอนตัวเองก็เกิด
มามึงไม่ขัดกูเลยเหรอมึงห้ามกูหน่อยก็ได้นะ
เอาโทษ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 โอเคโอเคเออไอ้สัตว์พอพอเลยพอเลยเดี๋ยวไปไกล
กูเอาจริงนะ เนี่ยมึงก็พาเล่นแต่แบบเนี้ยเขาเชื่อหมดแล้วเนี่ย
อืมว่างั้นแหละ
เชื่อพี่หนูก็เชื่อ
เชื่อว่าหนูเป็นผัวพี่เอ้ย
ฮะ ฮะ
แปลกๆพี่เป็นผัวหนู
อ๋อมาสลับคำนะเมื่อกี้
อันนี้ไม่ใช่นะ
อ่ะพี่เป็นเมียให้ให้หนูได้นะ
ใจกับหนูเฉยๆนะ
อ๋อแล้วสรุปหนูจะได้เข้าแก๊งไหมนี่
เข้าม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 าไปสภาเลยสภามีเอ้ยสภาออกแล้วดิ
ไปดิ โอ้
พรุ่งนี้แล้วกันพรุ่งนี้หรือติดต่อพี่มา
โอเคพี่ไปเปลี่ยนรูปบัตรด้วยนะหนูอยากเห็น
พี่มีรูปแต่ว่ามันไม่ขึ้นมันต้องเปลี่ยนทุกวันใช่ไหม
ไม่อะหนูยังไม่หนูยังมีเลยเนี่ย
ไหนไหนเอามาดูดิไม่ถ้าเปิดถ้าเปิดให้ตัวเองอ่ะมันมันขึ้นนะแต่คนอื่นจะไม่เห็นอ่ะหนูลองเปิดมาดิ
ใช่เหรอ อันนี้พี่หลอกปะเนี่ย
ไม่หลอกพูดจริง
อ่า
เนี่ยของหนูก็ไม่ขึ้นให้แคปให้ดูไหม
ใช่เหรอ
ใช่มันต้องไปเปลี่ยนทุกวันอ่ะเห็นมีคนบอกอยู่ใครจะไปขยันเปลี่ยนทุกวัน
จริงตั้งสองพัน
อ้าวเสียตังค์ด้วยเหรอเนี่ย
เก็บ เสียพี่สองพันกว่า
โอเคครับพี่ไม่สนใจอยู่แล้ว
นะคะ
คือหน้าตาพี่มันก็หล่อเหลาเอาการอยู่แล้วพี่มั่นใจดีในเรื่องนี้เพราะว่าเรื่องบัตรพี่ก็ไม่ต้องจำเป็นต้องมีหรอกใช่เมียก็เช่นกัน
จริงพี่
เพราะว่าแค่มีหนูอ่ะพี่ก็ไม่จำเป็นต้องมีเมียหรอก จะไปไหนอ่ะอยู่ด้วยกันก่อน
ไม่รู้จะไปไหนอะไม่มีอะไรอ่ะ
อ้าวแล้วปกติหนูทำอะไรอ่ะ
หนูก็ไปฟาร์มเล่น
ฟาร์มอะไรอ่ะ
ฟาร์มทั่วเนี่ยแหละ
ฟาร์มทั่วอะไรอ่ะ
เอ้ยแค่หนูก็ไปฟาร์มอะพี่
อยู่กับพี่ไหมไม่ต้องทำอะไรเลย
เออระวังผัวพี่จะตบหนูอะ
หมายถึงไม่ต้องทำอะไรเลยจริงๆนะแบบไม่ทำอะไรเลยพี่ไม่ทำอะไรเลย
เอาอะไรเด้
อ้าวพี่เกาะคนอื่นแดกสิคนในแก๊งมีตั้งหลายคนขอวันละหมื่นสองหมื่นคงคงไม่เป็นไรหรอกมั้งแค่นี้คือก็อยู่ได้แล้วเอาจริงนะ
<laughs> เอาดี
จริงๆพี่พูดจริงๆเลยสาบานเลยพี่เกาะเขาแดกขนาดพวกมุมพวกไม้พี่ยังขอของเขาตีเลย
ๆเอาดี
คือวันพี่อยู่แต่ เอ เอฟ เค อ่ะพี่พูดจริง
ๆพี่รวยเนี่ย
อะไรนะ
อันนี้พี่รวยหรือพี่ไม่รวยเนี่ย
ไม่ไม่ไม่รวยไม่มีอะไรเลย
หนูก็ไม่รวยพี่หนูขายแก๊สเนี่ย
คือถ้าเราคิดว่าเราไม่จำเป็นต้องรวยมันก็ชีวิตก็ใช้งานแบบใช้แบบมีความสุขแล้วเอาจริง
เนอกจริง
ถ้าเรื่องเงินมันไม่ใช่เรื่องสำคัญมันก็สบายแล้ว
จริง
จริงไหมล่ะ
จริง
ว่าแต่หนูมีสักหมื่นสองหมื่นไหม
เอาง่ายๆนะทั้งตัวหนูมีอยู่สองพันเก้าอ่ะ
อันนี้พูดจริงพูดเล่น
จริงสาระ
เอาเอาเอาเงินไปใช้สักหมื่นไหม
จริงๆเลย ไม่เป็นไร พี่เก็บไว้เถอะ
พี่ให้ไปตั้งตัวนะ
เฮ้ยขอบคุณครับ
ใช่เพราะพี่ก็มีแค่นั้นเหมือนกัน
แล้วพี่ให้มาไหม
พี่ไม่ได้ใช้ผับก็ไม่เปิดถ้าผับไม่เปิดพี่คงไม่ได้ใช้เงินหรอกพี่จะบอกให้
อ๋ออ๋อโอเค
ใช่
แต่ว่าผับมันอยู่ตรงไหนอะ
อ๋อพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะก็เขาไม่เคยเปิดไงถ้าเปิดเดี๋ยวพี่ใช้บริการ
เมื่อวานหนูเห็นเปิดอยู่นะ
อ้าวจริงเหรอทำไมไม่บอกพี่อ่ะ
เอาแล้วหนูจะรู้จักพี่ได้ไงอะ
อ้าวแล้วทำไมหนูไม่รู้จักพี่อ่ะ
ก็หนูจำไม่ได้
ทำไมถึงเป็นเงี้ยทำไมไม่รู้จักกันอ่ะ
<laughs> รู้จัก
แทนที่จะรู้จักกันอ่ะแล้วบอกกันอ่ะแต่หนูไม่รู้จักพี่อ่ะ
เอาเบอร์มา
พี่เหนื่อยว่ะพี่ท้อนะเว้ยในแต่ละวันที่พี่ต้องเจออ่ะ
พี่เอาเบอร์มา
ทำไมอ่ะ
เอาเบอร์มาสิ
ทำไม
เอาเบอร์
ทำไมไม่ห้ามกูเนี่ยทำไมหนูไม่ห้ามกูบ้างเนี่ยให้กูเล่นอะไรอ่ะ
เอาเบอร์มา
โอเคศูนย์เจ็ดหนึ่งห้าห้าศูนย์บ้านหนองใสตำบลหนองนาคาอำเภอจังหวัดอุดรธานีพบและสัมผัสด้านหน้าเวทีได้แล้วณบัดนี้เชิญครับ
เวรกรรม ตามทันกันในชาตินี้
ยังยังไม่ห้ามกันด้วย
อ่ะ ไหน คิดว่าจะมีหมอลำอ่ะโอ
อ้าวแปล้ว่าหนูรู้จักแล้วเนี่ยหนูรู้จักเสียงอีสานด้วยเหรอ
รู้จักดี
อุ้ยบัตรหนูเป็นภาคอะไรเมื่อกี้
ภาคกลาง
กลางปลอมมะเนี่ย
กลางจริง
แต่ของพี่เป็นภาคอีสานอะพี่อีสานแท้แต่เมื่อกี้หัวแดงลูกลูกชายพี่อยู่ภาคใต้คือมันไม่ยอมรับพี่เป็นพ่อ
เออหนูก็กลาง อืม ใช่เหรอแล้วลูกสะใภ้พี่อ่ะ
ใช่แต่พี่ก็ ไม่มีอะดิมันมันไปเป็นคือมันรับจ้างเป็นแฟนพาร์ทไทม์ให้เขาพอดีว่าไอ้คนนั้นเขาแบบว่าไม่อยากให้ผู้ชายมายุ่งอะไรเงี้ยก็เลยจ้างลูกชายพี่ไปเป็นแฟนแบบปลอมๆ one day
ใช่เลย
ใช่พี่กล้าพูดเลย
จริงอ่ะ ใช่หรือ
จริง
จริงอ่ะ
ใช่ลูกชายพี่อ่ะถ้าไม่มีพี่อ่ะก็ไม่มีใครอีกแล้วเพราะเรามีกันแค่สองพ่อลูกดูแลกันซึ่งกันและกัน
แสดงว่าไม่มีใครเอา
เออมันไม่เอาใครมากกว่า
อืม
ถ้าพูดตามตรงนะก็เหมือนพี่อ่ะก็พี่สอนมันมากับมือ
แล้วพี่แล้วพรุ่งนี้ไอ้หัวม่วงๆมันจะเข้ามาไหมอ่ะ
เออถ้าพูดตามตรงไหมพี่ไม่รู้จักคนในแก๊งเลยพี่เป็นบุคคลพิเศษที่รับเชิญมาอยู่ในแก๊งเออก็คือเป็นออทิสติกนั่นแหละเป็นคนพิเศษใช่อืมถ้ามึงไม่ห้ามกูก็จะเล่นนั่นแหละ
เออห้ามห้ามห้าม
โอเคห้ามห้ามโอเคนะ
ห้ามห้าม
โอเคโอเคไม่พี่ไม่รู้จักจริงๆบางคน
อ๋อโอเค
ใช่พี่มีคนชวนมา
แต่เมื่อวานมันฆ่าหนู
อ๋ออันนั้นไม่ใช่ปัญหาของพี่นะอันนั้นเป็นปัญหาของหนู โอเคมันเริ่มจะเป็นปัญหาของพี่ละ สักไฟสองไฟไหมล่ะหืม
มาไหมล่ะ
ดีนะมีคนมาห้ามทัน
ไม่รู้อย่าตีกันครับอย่าตีกันครับ
น่าเห็นไหม
อย่าตีกันครับ
เนี่ยบอสพี่เนี่ยทำไมถึงไม่รับน้องเขาเข้าเนี่ย
หนูโอ๊ย
อีหยัง
เอางี้ เอางี้ ลุงเคลียร์ดิลุงให้ผ่านหรือเปล่าลุงเคลียร์เลย
ผ่านผ่านผ่านไปที่ไหนก็ไป
เออโอเคสวย
เออไปะ
อ่ะไม่มีใครห้ามใครไง โอเคพี่ต้องไปแล้วนะรู้ไหมหนูหนูไอไอศาสตร์
ค่ะ จ้า ไอเออฮะ
ลุงเรียกไอศาสตร์ได้ไหม
ได้
อ๋อไม่
โอ้
ไม่ห้ามด้วย
ไอเอ็กไอเอ็กดีมันก็เรียกหนูอย่างนี้อ่ะ
ไอศาสตร์อะเหรอ
ไอสัตว์
อ่ะอันนั้นเขาไม่ได้เรียกหรือเปล่าเขาด่าหรือเปล่า
มันเรียกชื่อหนูมันเปลี่ยนชื่อให้นี้
อ๋อมีไออะไรบ้าง
ไอเอ๋อไออ๋องไอสัตว์ไอเหี้ย
เออ อ่า โอ้โห มาครบเลยไม่รู้จะสงสารหรือสมเพชหนูดีนะแต่ก็สู้ๆนะชีวิตคนเราต้องเดินต่อ
เออ
ไม่ว่าจะชื่ออะไร เฮ้ยหนูเป็นไรอ่ะเป็นไรอ่ะ
แกลุงก็ไปสิ
เป็นไร
หนูก็จะเป็นบ้า
อ้าวนึกว่าเป็นอยู่แล้ว
เอ้า
โอ้อยากได้ปูนว่ะ
โอ้ยแค่นี้
มีมีรถสูบปูนให้พี่ไหมครับ
ไม่มีครับลุง
อ๋อทำไมอ่ะไปจกกับพี่ไหม
หนูจะโดนตำรวจจับไหมอ่ะ
ไม่ไม่ได้จกปูนอ่ะ จกข้าวเหนียวกินอ่ะหนูชอบอาหารอีสานไม่ใช่หรอ
อะไรนะ อ๋อ ชอบชอบชอบ
โอเคแล้วตั้งท่าทำไมอ่ะ
ส้มตำปูปลาร้า
เออใช่ปลาร้าอุ้ยชอบชอบไม่ได้กินนานละพวกปลาลงปลาร้าใช่
เปล่า อันนี้อันนี้คนอีสานจริงไหมนี่
อีสานแท้
อยู่จังหวัดไหน
ให้ทาย
อุดร
ไม่ใช่
สงขลา
ไม่ใช่เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยว อีสานมีสงขลาด้วยเหรอวะเออน่าจะมีแหละ
ศรีสะเกษ
เฮ้ย ไม่ไม่เฮ้ยรถหนูเสียแล้วนะไปซ่อมดิ
อืมไอไอ้กล่องซ่อมเกิน
อ๋อโอเคอายัดมาให้พี่มาเฮ้ยนี่ใครอ่ะพี่หนูหรือเปล่า
ไม่ใช่ <laughs> ดู
ฮัลโหลหนู
ไม่ใช่
หนู
ว่าไงคะ
อุ้ยดูเขาแต่งตัวเซ็กซี่นะหนู
หนูยอมหนูยอม
เหรอหนู
พี่สาวชื่ออะไร
อ๋อ
ชื่อไอด้าครับ
อะไรนะคะ
ไอด้าครับไอด้า
ไอด้า
ไม่ไม่ใช่ไอ้เบื่อ
เป็นแฟนกันเหรอคะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่อะเป็นลุง
อ๋อใช่ครับคุณผู้หญิงหรือว่าคุณอยากเป็นด้วยครับผมไม่ติดนะครับสามคน
แก่ๆคือจะรั่ว
<laughs> ขำทำไมอะบอกเขาไปได้ว่าเราเป็นอะไรกัน
<laughs> เป็นลุงกับหลาน เอ้ยเป็นพี่กับน้อง
ทำไมอ่ะ
เป็นพี่กับน้องไง
ทำไม ความสัมพันธ์ของเราสองคนมันต้องปิดบังด้วยอะแค่เปิดเผยให้คนอื่นได้แบบรับรู้ไม่ได้เหรอ
เป็นคนที่ไม่เคยรู้
คือเราไม่ชอบอ่ะกับการปิดบังแบบนี้เข้าใจปะแกเขาบอกเขาไปว่าเราเป็นอะไรกันเป็นเจ้าหนี้กับลูกหนี้กัน
โอเค หนูไปติดหนี้
ห้าหมื่นเมื่อไหร่จะได้เนี่ย
ห้าหมื่นแล้วให้หนูมาหมื่นเดียวเอง
ดีนะเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้เขารู้ว่ากูจนอีก
ไอ้ทั้งเนื้อทั้งตัวหนูเปิดวงตระกูลด้วย
โอ้โห หนูอย่าโกหกเขาสิมันไม่ใช่เรื่องจริงเลยนะมันไม่ใช่เรื่องจริงเลยนะที่พี่จะ
พี่คะอย่าจีบลุงเลยลุงเขาเหลือตังค์ตอนนี้ไม่เหลือแล้วลุงเขา ไม่มีตังค์อ่ะเอ้า
เอาสรุปพวกหนูไม่รู้จักกันจริงเหรอเนี่ย
มาคนเดียวค่ะ
ไม่
อ้าวโอเคไม่น่าจะไม่รู้จักจริง
มาตามหาพ่อ
เอ้า
ว้าว
แล้วพ่อพี่ชื่ออะไร
หนูจำไม่ได้อะค่ะแต่พ่อหนูหายไป
อ้าว
จำความจำล่าสุดคือเขาอยู่ที่นี่เขาจะแบบแก่ๆหน่อยแต่งตัวประหลาดประหลาดเลื้อนๆชอบทำตัวเหมือนว่าตัวเองไม่มีไม่เคยมีลูกมาก่อนแล้วก็แบบชอบชอบแบบเอ๊ะจำเหมือนแบบไม่เคยมีแม่มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเขาผมสีอะไร อืมไอคนนี้ก็หน้าตาเหมือนเหมือนกันนะเนี่ย
หนักใจนะพี่ขอให้หนูเนี่ยได้เจอพ่อไวๆนะ
อ๋อสาธุค่ะ
พ่อพี่มันชั่วจริง
แล้วพ่อหนูมีชื่อชื่อว่าอะไรอ่ะ
ชื่ออะไรแหกๆสักอย่างอะค่ะ
อ๋อชื่อโหไม่ไม่น่าคบเลยเฮียโอ้ยโทษทีพี่คิดดังไปหน่อยโทษทีแล้วพ่อลักษณะพ่อหนูเป็นไง
อ่าก็ขับรถแบบว่า feel feel ซาเล้งนิดๆแล้วก็แบบว่าผมสีน้ำตาล
ๆใส่แว่นไหมคะ
ใส่ใส่แว่นค่ะใส่แว่นแต่เป็นแบบ
นาฬิกาเรือนใหญ่ไหมคะ
อืมเหมือนเขา
นาฬิกา
ว่าไงลูก ป้าอยู่นี่ นี่ป้าเองลูก
สวัสดีค่ะป้า
สวัสดีลูก
เฮ้ย
หาพ่อแล้วลูก
ใช่ค่ะพ่อหนูหาย
พ่อ
ขอให้เจอพ่อไวๆนะลูกป้าก็หาเช้ากินค่ำอะไม่รู้ว่าใครเป็นใครหรอกลูกเอ้ย
ไปอะ
แต่พ่อพี่นิสัยแย่จริงๆนะคะ
ทำไมอะมันทิ้งหนูเหรอ
ก็นิดนึงค่ะหนูก็พยายามทำใจอยู่ว่าพ่อหนูนิสัยแย่
ชอบแบบ
โอ้ยอย่าเลยเดี๋ยวนี้คนอาจจะมีภาระเยอะไอ้หนูหนูไม่รู้หรอกความเป็นผู้ใหญ่เนี่ยมันเหนื่อยแค่ไหนอย่าไปหาว่าพ่อหนูพ่อหนูน่าจะมีเหตุผลนะ
จะเลี้ยงสาวทั้งทีอะค่ะ จะเลี้ยงสาวทั้งทีมีตังค์หมื่นเดียว
อ๋อ
อันนี้มันก็ให้อภัยกันได้เขาอาจจะเก็บเงินให้ลูกก็ก็ได้นะไอ้หนู
เขาบอกว่าเขาไม่มีลูก
เอา แล้วเรื่องที่เขาทิ้งลูกล่ะคะ
อันนั้นเราอย่าเพิ่งตัดสินใจเขาดีกว่ารอเจอเขาจริงๆแล้วค่อยพูดดีกว่านะป้าว่านะเชื่อป้าเถอะ
โอเคค่ะหนูจะพยายามค่ะ
มาเจอมาเยอะพวกลูกขี้เหี้ยทิ้งพ่อแล้วก็มาหาพ่อเนี่ยเวลาลำบากเนี่ย ป้าเจอมาเยอะแต่อันนี้ป้าไม่รู้นะป้าแค่พูดแทนแทนใจเขาเฉยๆเผื่อว่าพ่อหนูอาจจะลำบากจริงๆอะนะ
พูด
อืม
นะ
เสมือนจริงเลยนะคะ
ก็ประสบการณ์ป้าเยอะไอ้พวกลูกเหี้ยลูกเวรทิ้งพ่อทิ้งแม่ทิ้งทุกอย่างพอไม่มีอะไรก็มาหาพ่อมาหาแม่เหี้ยจริงๆนะป้าว่านะ
อื
แต่ป้าไม่ได้จะว่าหนูนะแต่แบบป้าเคยเจอประสบการณ์แบบนี้มาลูก
ม หนูก็เสียใจเหมือนกันค่ะที่พ่อแบบ
โอ้ยอย่าไปเสียใจเลยเหี้ยตอนทิ้งกูไปมึงไม่คิดว่าพ่อมึงเสียใจเลยไอ้ลูกเหี้ย
หน้าตาอุบาทอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ป้าพูดแทนใจลูกลูกลูกป้าทิ้งไปลูกป้าทิ้งไป
โอ้แต่พ่อหนูก็หน้าตาอุบาทมรดกสักนิดก็ไม่มีแล้วก็ไปแบบทิ้งลูกไปมีลูกแบบอีกคนอื่นๆอีก
อ๋อป้า
เมียก็เยอะเจ้าชู้อีกต่างหาก
โอ้ย โอ้ยอันนี้อันนี้ก็ต้อง
มั่วสุมผู้หญิง
โอ้ยแย่แย่แย่ป้าว่าป้าป้าไม่อยู่ดีกว่านะป้ารู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่วะเอออีหนูเจอกันนะเว้ยเจอกันเว้ยเจอกัน
บ้า
เค
จะไปไหนล่ะคะป้าแล้วป้าจะไปยังไงอะกับลูก
ขอขอให้เจอพ่อมึงไวๆนะอีเด็กเหี้ยกูไปละโอ้ย
ขอโทษค่ะป้าตีนลั่นอ๋อโทษอ๋อไม่ใช่ค่ะเท้าลั่นอ๋อโทษ
เด็กสมัยนี้แม่งเหี้ยจริงเจอกันไอ้ไอ้บื้อกะหนูหนูชื่ออะไรลูก
อะไรนะคะ
หนูชื่ออะไรนะ
ชื่อพบเธอค่ะ
โอ้ยไม่น่าพบมึงเลยไอ้เหี้ย